มาดูเรื่องต่อมานะครับ projectile เต็มใบ โอเคนะครับ ดูนะผมโยนก้อนนี้ขึ้นชูมันตกนี้ปึ้ง โอเค เดี๋ยวเปิดอะไรให้ดูแป๊บหนึ่ง อยากให้ดูอันนี้นะฮะนี่คือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับชัดเจนเวบจึกโอเคนะฮะ เห็นไหมนี่คือวิถีโค้งดูเขาขว้างนะครับ วืดตืดโอเคนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับแต่ดูไปก่อนเห็นไหม นี่เขาขว้างไกลมากเลยนะฮะ โอเคนะดูนะฮะตึ๊บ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  ฟืบ โอเคสังเกตไหม มุมที่เขาขว้างเป็นมุมเท่าไหร่ นี่ไกลมากนะฮะนี่ไกลมากโยนไกลมาก ดูมุมที่เขาขว้างนะตอนออกไปนะ โอ้นี่ชนะเลยนะที่หนึ่งเห็นไหม ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะ ดูนะครับ นี่เขาคนนี้ได้ 91.36 นะฮะ เป็นคนจีนดูเขาขว้างนะครับ พัว หลุดขอบออกไป หลุดเส้นออกไปอีกเห็นไหม อ่าฮะ โอเคนะ ไกลมาก นี่ฮะ ดูนะฮะคนนี้กว้างไกลสุด 93.90 นะครับคนนี้ อันนี้พุ่งเหลาอ่ะ ดูนะดูจังหวะที่เขาขว้างนะดูมุมที่เขาขว้าง ปุ๊บมุมเป็นเท่าไหร่ครับ โอ้โหเกินไปอีกเห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ดูนะมุมที่เขาขว้างดูมุมปึ๊ดมุมเท่าไหร่มองทันไหม
ย้อนอีกทีได้ไหมครับ
ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวดูอันใหม่ เห็นไหม ที่หนึ่งนะฮะชัวร์ 93.90 นะครับโอเค ดูนะดู มุมที่เขาขว้างนะฮะดูมุมนะ เห็นไหม เห็นมุมไหม มุมประมาณเท่าไหร่ครับ45องศาครับเก่งมากโอ้โห นานๆดูนะครับ ถ้าคุณอยากขว้างไกลสุดนะครับอยากขว้างไกลสุดนะ มุมโยนไกลสุดนะฮะทำกับพื้นต้องเป็นมุม45องศา จะไปไกลมากสุด โอเคนะครับ คุณจะได้มุมที่ไกลมากสุดคือมุม45องศา อันนี้ต้องรู้เองนะฮะ และบังเอิญอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้คือถ้าคุณโยนมุมนะฮะ15กับ75บวกกันได้90องศามันจะตกที่จุดเดียวกัน ดูนะ โยนมุม75องศากับมุม15องศามันจะตกที่จุดเดียวกัน แต่ต้องความเร็วต้นเท่ากันนะไม่ใช่ขี้โกงอันนี้โยน100อันนี้โยน50ไม่ได้นะโยนความเร็วต้นเท่ากันจะตกที่จุดเดียวกัน ยิ่งโยนสูงมันจะยิ่งสูงโอเคป่ะ ทันนะฮะ และถ้าคุณโยนทำไมครับ30กับ60ก็จะตกที่จุดเดียวกันอีกทันนะฮะ แต่จุดตกที่จุดเดียวกันไม่ได้หมายความว่าต้องตกเท่ากับไอ้ก้อนนี้นะ คนละที่ได้ทันป่ะแต่30กับ60ตกที่เดียวกันถ้าความเร็วต้นเท่ากัน อันนี้ต้องจำให้ได้โอเคนะครับ โอเคนะมาดูครับย้อนกลับมาดู เพราะฉะนั้นผมโยนตรงนี้ปึ๊บขึ้นไปอันนี้มีมุมเซตาคือมุมที่โยนเราแตกแรงเป็น2แกนคือแกน x กับแกน y แกน y ทำไมจ๊ะความเร็วเปลี่ยนเห็นไหมลดลงลดลงจนสูงสุดความเร็วเป็น0แล้วก็ค่อยๆลดลงลดกลับทิศแต่แกน x ทำไมครับ คงที่เสมอนะครับจำไว้นะแกน x คงที่เสมอ เพราะฉะนั้นมาดูแกน y แกน y เหมือนอะไรครับตอบผมสิเหมือนโยนขึ้นแล้วก็ช้าลงช้าลงเป็น0แล้วก็ลงวิ่งวิ่งวิ่งลงเร็วขึ้น โอเคปะ ทันนะ มันคือ projectile ทันไหมมันคือการเคลื่อนที่แนว ตรงแนวดิ่งบวกการเคลื่อนที่แนวราบรวมกันเป็นรูปนี้ โอเคนะครับสรุปแนวแกน x อะไรครับความเร็ว คงที่แนวแกน x ความเร็ว คงที่แนวแกน y ความเร็วเปลี่ยนโอเคนะครับ ไม่งงนะ แกน x ความเร่งมีไหมไม่มีแปลว่า v คงที่แกน y มี ความเร่งคือ g ดึงลงโอเคป่ะ ก็คือ v ไม่คงที่ทันนะฮะ ที่จุดสูงสุดอันนี้สำคัญครับที่จุดสูงสุด ที่จุดสูงสุด แกน x เป็นเท่าไหร่ครับ แกน x ก็ยังเป็น vx อยู่โอเคป่ะแต่แกน y เป็น0แกน y เป็น0โอเคป่ะอะไรเป็น0ความเร็วเป็น0เหมือนเดิมครับเวลาแกน x เท่ากับเวลาแกน y เท่ากับเวลาของ projectile โอเคนะครับ เวลาแกน x เท่ากับเวลาแกน y เท่ากับเวลาของ projectile ร้องเป็นเพลงเลยโอเคป่ะ ตัวต่อมาดูนะครับ เวลาโจทย์ถามพูดตัวรวมคือพูดเฉยๆพูดว่าความเร็วต้นเป็น u เกิดจากอะไรครับคุณดูนะนี่เป็น ux นี่เป็น uy รวมกันแบบเวกเตอร์นะครับนี่ ux นี่ uy รวมกันเป็น u เฉยๆโอเคป่ะ นี่ดูนะนี่ vx นี่ vy รวมกันเป็น v เห็นป่ะ ไอเนี่ยมีตัวเดียวใช่ครับพีทาโกรัสครับนี่คือ vx นี่คือ vy โอเคป่ะนี่คือ vx นี่คือ vy รวมกันเป็นลักษณะสังเกตนะมันก็เลยพุ่งลักษณะนี้
ซึ่งมันก็จะเท่ากับตัวแรก
ใช่มันก็เท่ากับตัวแรกสรุป จริงๆอ่ะ มันไม่มีคิดแยกแกนมนุษย์เสือกไปแยกให้มันเป็นแกน x กับแกน y แต่จริงๆของมันคือกูก็ u ของกูเนี่ยกูก็ v ของกูอยู่เนี่ยทันปะ มนุษย์ดันไปแยก
แสดงว่าแรงในแนว ระนาบ ก็จะเท่ากันไปเรื่อยๆ
ความเร็วแนวระนาบเท่ากันหมดเลยใช่ใช่ทันนะ สรุปเราคณิตศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยความรู้เราน้อยเราเลยต้องทำไมครับเราต้องแยกเป็นแกน x กับแกน y โอเคนะแต่มีข่าวดีครับ ปัจจุบันเซอร์ไอแซคนิวตัน มันคิดแคลคูลัส เขาสามารถคำนวณหาจังหวะใดๆโดยไม่ต้องมาแยกแกน x แกน y ได้เรียบร้อยแล้วโอเคไหมด้วยเซอร์ไอแซคนิวตัน ไอแซคนิวตันนี่เก่งระดับเทพที่คุณเรียนมาทั้งหมดเนี่ย ไอแซคนิวตัน เล่าหมดเลยนะโอ้โหเยอะมากอ่ะมาดู u คือ ux กำลังสองบวก uy กำลังสองถอด root v ก็คือ vx กำลังสองบวก vy กำลังสองถอด root ถ้าผมพูดถึงที่จุดสูงสุด ความเร็วเป็นศูนย์ใช่ไหม ไม่ใช่ จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์เมื่อไหร่ เมื่อโยนแนว ดิ่งแต่นี่ projectile ที่จุดสูงสุด ต้องมีความเร็วความเร็วนั้นคือความเร็วแกน x เด็กความเร็วแกน x ไม่
เหลือแต่แกนความเร็วแกน y
ความเร็วแกน x มันคงที่มันไม่เปลี่ยนแต่ความเร็วแกน y มันเปลี่ยนสรุปถ้าโจทย์ถามที่จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์ใช่หรือไม่ตอบเรื่องอะไร ถ้าเรื่อง projectile บอกไม่ใช่แต่ถ้าเรื่อง โยนแนวดิ่งบอกใช่โอเคปะ งงไหมเนี่ย ไม่งงนะ ที่จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับคือความเร็วเป็น vx โอเคนะฮะ ไม่งงนะอ่ะจบ สรุปตามนี้นะครับ ที่จุดสูงสุดความเร็วแกน y เป็น0ครับแต่จะเหลือความเร็วแกน x ครับโอเคนะครับ ไม่งงนะสิ่งที่คุณต้องรู้เรื่องนี้นะครับ ที่ระดับเดียวกันอัตราเร็วเท่ากัน งงไหมเนี่ย คุณบอกอะไรของมันวะดูนี่ดูนี่ดูนี่ คุณรู้แกน x มันเท่ากันหมดอยู่แล้วจริงไหม คุณดูนะไอเนี้ยเยอะๆไอเนี้ยจะเท่ากันเดียๆไอเนี้ยเท่านี้ไอนี่ก็เท่านี้เดียๆทันมา ทันนะแปลว่าไอนี่กับไอนี่ ไอนี่กับไอนี่เท่ากันแต่ทิศ ตรงข้ามเพราะคุณพับมาเพราะเกิดอะไรขึ้นครับมัน รูปสมมาตรพอดีแสดงว่า ความเร็วตรงนี้ต้องเท่ากับความเร็วตรงนี้ ความเร็วตรงนี้ต้องเท่ากับความเร็ว
ตรงไม่งั้นกราฟก็จะเบี้ยว
ใช่ต้องเรียกว่าอัตราเร็วอัตราเร็วตรงนี้ต้องเท่ากับอัตราเร็วตรงนี้โอเคป่ะ ทำไมต้องใช้คำว่าอัตราเร็วครับเพราะ ขนาดเท่าแต่ทิศตรงข้ามเราเลยใช้คำว่าอัตราห้ามใช้คำว่าความเร็วเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ อัตราเร็วที่นี่ต้องเท่ากับอัตราเร็วที่ นี่งงไหมเนี่ย แต่บังเอิญไอ้แกน x มันเท่ากันไหม เท่ากันตลอดถ้าแกน y ขนาดเท่าแปลว่า ก็เท่ากันหมดโอเคไหม สรุปสูตรของเราคืออะไรครับ v ใดๆเท่ากับ vx กำลังสองบวกด้วย vy กำลังสองแต่เรารู้นี่ vx เราคงที่เสมอจริงไหม ถ้า vy เท่าแสดงว่า v รวมก็ต้องเท่าโอเคนะครับ สรุปเราก็เลยบอกว่าที่ระดับเดียวกันอัตรา เร็วเท่ากันโอเคนะ ที่มันเท่าเพราะไอ้นี่ทิศไอ้นี่ทิศขึ้น ไอ้นี่ทิศลง ไอ้นี่ทิศขึ้นไอ้นี่ทิศลงแปลว่าอะไรครับ ขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงกันข้ามห้ามพูดว่าความเร็วเท่ากันเพราะความเร็วต้องเท่ากันทั้งขนาดและ ทิศทางเราเลยพูดว่าอัตราเร็วเท่ากันโอเคป่ะ ไม่งงนะที่ระดับเดียวกันอัตราเร็วเท่ากันขีดคำว่าอัตราเร็วนิดนึงครับ ระวังดีๆที่จุดสูงสุดความเร็วแกน x เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น v x ทันป่ะ ทำไมครับคงที่จริงป่ะ หรือที่จุดสูงสุด vx ทำไมครับ ไม่เท่ากับ0และความเร็วแกน y เป็น0นะครับจะเหลือความเร็วเฉพาะความเร็วแกน x อย่างเดียวโอเคไหม
จุดสูงสุดอ่าฮะ
ความเร็วแกน x ไม่เท่ากับ0นะครับอันนี้เติมไปจบ ข้อ4โยน ทำมุม45ไกลสุดอันนี้คือ projectile เต็มใบนะอันนี้คือพูดคือ projectile เต็มใบ โอเคนะครับ ได้นะฮะ โอเค มาทำโจทย์เลยครับจึงจึงจึง พร้อมยังพร้อมยังตั้งสติพร้อมนะ การเคลื่อนที่แบบ projectile นะฮะเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ตำแหน่งสูงสุดอัตราเร็วของวัตถุเป็นอย่างไรครับที่ถามที่ตำแหน่งสูงสุดเลย มีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมไม่ใช่ เพราะเขาถามอัตราเร็วเฉยๆคือ vx กำลังสองบวกด้วย vy กำลังสอง มี อัตราเร็วแนวราบเป็นศูนย์ใช่ไหมไม่ใช่ มีค่าเท่ากับอัตราเร็วแนวราบเมื่อเริ่มเคลื่อนที่อันนี้ถูกนะครับเพราะมันเท่ากันตลอด ย้อนกลับไปนะนี่ไง นี่ไงเท่านี่ก็เท่ากันก็เท่ากันเท่ากัน เท่ากันหมดเลยโอเคปะ หายงงยัง ได้นะ สรุปตอบข้อ 3 อันนี้เท่ากับอัตราเร็วไม่ได้นะถ้าพูดถึงอัตราเร็วต้องรวมทั้งแนวราบและแนวดิ่ง โอเคนะ สรุป projectile นะครับ โยนลักษณะนี้ปุ๊บความเร็วแนวเนี้ยคงที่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 โอเคปะ แต่แนว y แนวแกน y เป็นไงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจุดสูงสุดความเร็วแกน y เป็น0โอเคนะครับ จุดสูงสุดเนี่ย vy เป็น0 vy นี่ทิศขึ้น vy นี่ขึ้นเยอะๆขึ้นแล้วก็ทิศลงแล้วก็ลงเยอะๆโอเคปะ ข้อ2ครับ วัตถุเคลื่อนที่แบบ projectile และขณะที่อยู่สูงสุดข้อใดถูกต้องอีกแล้วชอบถามจุดสูงสุดเพราะเด็กชอบงง ความเร็วมีค่าเป็น0จริงไหมไม่ใช่ ความเร่งมีค่าเป็น0จริงไหมไม่ใช่นะจุดสูงสุดก็จะมี mg ดึงลงจริงไหม ก็จะมี mg ดึงลงตลอด พูดถึงความเร่งให้ถึงนึกถึงใครครับตอบผมสิให้นึกถึงแรงโอเคปะตราบใดมีแรงต้องมีความเร่ง โอเคปะ ความเร็ววัตถุในแนวดิ่งมีค่าเป็นศูนย์จริงไหม เออจริงว่ะแนวดิ่งเนี่ยเป็นค่าเป็นศูนย์ ติ๊กไว้ก่อน ความเร็วของวัตถุแนวราบมีค่าเป็นศูนย์จริงไหมไม่จริงนะแนวราบต้องคงที่อันนี้ก็ผิดตอบข้อ3ครับ หายงงยัง ได้นะ นักกีฬาทุ่มน้ำหนัก คนหนึ่งทุ่มลูกเหล็กได้ไกลเท่าไหร่ครับ7 เมตรนะครับขณะที่ลูกเหล็กลอยอยู่ครึ่งทางนั้น จงหาความเร่ง ของลูกเหล็กในขณะนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สมมติพุ่งไปลักษณะนี้ ปึ๊บครึ่งทางคือตรงไหนคือตรงนี้จริงไหม ความเร่งเป็นเท่าไหร่ครับ โจทย์ถามความเร่งนะความเร่งเป็นเท่าไหร่ครับ ความเร่งเป็นเท่าไหร่ครับ ความเร่งคือใคร ความเร่งคือ A จริงไหม นึกเห็น A นึกถึงใครครับนึกถึง ครับ mg จริงไหม เพราะฉะนั้นตอบข้อ2ครับโอเคป่ะความเร่งมันคงที่ตลอดเวลาจริงป่ะ เห็นป่ะมันถามจุดสูงสุดให้เรางงแต่มันถามความเร่งเราก็คิดถึงความเร่งโอเคนะครับ ถ้าต้องการให้ตกไกลมากสุดทำไงครับยิงเท่าไหร่ครับ เอียง 45% 45 องศาจากแนว ราบจริงไหม จำได้นะโอเคนะเนี่ยไปไกลสุด งงไหมเนี่ย ได้นะฮะมาดู ลูกฟุตบอลนะฮะโดนลอยขึ้นจากจุด A ตึ๊ดๆไปถึงจุด E ตามนี้นะครับ และจุด C เป็นจุดสูงสุดข้อถามข้อใดสรุปถูกต้องอ่านโจทย์ ความเร็วที่จุดสูงสุดจุด C เป็นศูนย์ถูกหรือผิด
ถูก
ผิดดิความเร็วต้องมีความเร็วทั้งแนวราบและแนว ดิ่งแนวราบเป็นไง คงที่สิ ผิดนะครับ งงไหมเนี่ย ที่ตำแหน่ง B และ C มีความเร็วเท่ากัน B และ C มีความเร็วเท่ากันจริงไหม
จริง
ไม่จริงนะฮะเพราะความเร็วต้อง
อ๋อ เอาทิศทางเดียวกัน
ใช่ต้องบอกอัตราเร็วเท่ากันตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอัตราเร็วอันนี้ก็ผิดอีก ไอตัวหนึ่งมันขึ้นอีกตัวหนึ่งมัน
ลง
ลง ขนาดมันเท่าสมมตินี่20ไอ้นี่ก็20ด้วยโอเคนะแต่มันผิดตรงไหนตรงคำว่าความเร็ว เห็นไหมหลอกคุณทุกตำแหน่งเลย ทุกตำแหน่งการเคลื่อนที่มีความเร่งเท่ากันหมดจริงไหม นึกถึงความเร่งนึกถึง
เขาพูดถึงแนวดิ่งไม่ได้นะครับหรือเขาพูดถึงภาพรวม
เขาพูดภาพรวมครับถ้าเขาพูดแนวดิ่งเขาจะบอกเลยว่าแนว
การเคลื่อนที่จะมีแรงความเร่งคงที่เท่ากันหมดไม่
เท่ากันดิเพราะความเร่งใครดึงลงทุกจุดมี mg ดึงลง mg ดึงลง mg ดึง
ลง
ลงถูกป่ะเพราะแรงมีแค่แนวเดียวโอเคป่ะ
ตอนแรกกำลังนึกว่ามันเป็นความเร่งแบบแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งที่มันเป็นศูนย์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 แสดงว่ามันก็จะไม่เรียกว่าคงที่มันเรียกว่าศูนย์
ใช่ถูกต้อง ถ้ามันเป็นศูนย์เขาจะเรียกว่าศูนย์ถ้าคงที่เขาจะเรียกว่า
คงที่
คงที่คือต้องมีค่าโอเคไหม
ศูนย์นี่แปลว่าสมดุลเสมอนะครับ ว่า
ศูนย์อะไรศูนย์สมดุล
การ
ซิกมา F เป็นศูนย์จริงไหมซิกมา F เป็นศูนย์ แปลเป็นไทยว่าอะไรครับแปลว่า MA ซิกมา F เป็นศูนย์ A เป็นศูนย์จริงไหม
วัตถุไม่เคลื่อนที่
ไม่ใช่ไม่เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ก็ได้ไม่เคลื่อนที่ก็ได้ถ้าเคลื่อนที่ต้องเคลื่อนที่ด้วย ความเร็ว คงที่งงไหมเนี่ย มี2กรณีนะกรณีที่1คือวัตถุตั้งอยู่นิ่งๆ กรณีที่2คือวัตถุเคลื่อนที่ด้วย v คงที่งงไหมเนี่ย ทันมะจำได้ไหม จำได้นะโอเคนะฮะ เรื่องนี้มันจะงงๆหน่อยนะฮะ เด็กคนหนึ่งต้องการกระโดดข้ามลำน้ำกว้าง3โดดทำมุม30กับแนวระดับ โอเคนะครับ โดดทำมุม30กับแนวระดับ อันนี้มุม30นะฮะน้ำเนี่ยกว้าง3เมตร ถามว่าเด็กคนนี้ต้องกระโดดด้วยความเร็วอย่างน้อยเท่าไหร่คือ u เท่ากับเท่าไหร่ มันถึงจะกระโดดข้ามไปได้พอดีโอเคไหม
โอ้โห อืม
เขาให้อะไรมาครับเขาให้แกน
มุม
x มาจริงไหม โอเคนะครับ เขาให้แกน x มาทำไงครับ เราก็ใช้แกน x sx เท่ากับ vx คูณด้วย t sx เป็นเท่าไหร่ครับ3จริงไหม ดูแกน x นะครับจากนี่เคลื่อนที่ไปนี่เป็น3โอเคนะฮะฐานะ sx Vx ไม่รู้ t ก็ไม่รู้ถูกปะแสดงว่าต้องยืมแกน y มาช่วย โอเคนะแต่เบื้องต้นเวลาเราคิดแกน x เราก็ลืมแกน y แตกแรงนะครับ ตรงนี้เป็นแตกความเร็วนะเป็น u cos 30ตรงนี้เป็นอะไรครับ u sin 30โอเคนะแตกนะแตกทับมุมได้ cos แตกหักมุมได้ sin นี่ไง สรุป vx ของเรามันเท่ากันหมดจริงไหมเท่ากันหมดเลยคือเท่าไหร่ครับ คือ แกน x คือ u cos 30ครับเท่ากันหมดคูณด้วย t cos 30ตอบเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง เอ้ย พอ30
รูท3ส่วน2คูณด้วย t นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ t เราก็จะรู้ u โอเคปะอันนี้ยากนะอันนี้โจทย์ม.ปลายเลย แตกแรงจึ๊กจึ๊กโอเคนะครับ ต่อมาแกน x ทำหมดแล้วก็มาทำแกนอะไรครับ
Y
แกน y ต่อแกน y ว่าไงครับ เราอยากหาเวลานะเวลาแกน x เท่ากับเวลาแกน
Y
y เราอยากหาเวลามาใช้นะเพราะเรากำลังจะหาเวลานะว่า t แกน y เท่ากับเท่าไหร่
sy เท่ากับ vy t
ตอนนี้วัตถุทำไมครับโยนเต็มๆปุ๊บตกถึงพื้นดูแกน y นะเหมือนแกน y เหมือนโยนยังไงครับเหมือนโยนขึ้นแล้วก็ทำไมครับตกลงพื้นจริงไหม งงไหมเนี่ยคุณจะได้แล้วครับ sy เป็น0นี่ไง จุดต้นกับจุดจบอยู่ที่เดียวกันในแกน y เป็น0แล้วคุณได้อะไรต่อครับ
V คูณ t ก็จะเท่ากับศูนย์ แสดงว่าความ
คุณรู้ g และคุณรู้อีกตัวหนึ่งคือโจทย์ให้มาคือ u sin เซตาคุณรู้นี่รู้นี่รู้นี่รู้ครบ3ตัวหา t ได้
ก็ใช้5ส่วน3
ใช่นะฮะโอเคนะคุณก็ใช้ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน 2 at กำลัง2
at กำลัง
s ของคุณเป็น0 u ของคุณเป็น u sin 30โอเคนะทิศที่แกน y t บวกกับ1ส่วน2 a เป็นอะไรครับ a เป็นลบ10นะครับ เพราะทิศ u เป็นบวกทิศไอ้นี่เป็น ลบ รู้ปะเนี่ย ทันนะฮะแล้วก็ t กำลัง2ตอบนะครับ sin 30เป็น1ส่วน2 t นะฮะ บวกกับ1ส่วนลบนะฮะ ทั้งก้อนนี้กลายเป็นลบลบด้วย10ส่วนด้วย2 t กำลัง2คุณย้ายก้อนนี้ไปเป็นอะไรครับ เป็น10ส่วน2หรือ5นะฮะ t กำลัง2เท่ากับอะไรครับ u ส่วน2 t เอาอะไรตัดครับ t ตัด t 2ตัด2ทันนะฮะ งงไหมเนี่ย
อ๋อ t กำลังสอง
t ของคุณจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเหลือ t เดียวเหลือ u ส่วนด้วย10 โอเคนะฮะ t ตัวเดียวคุณจะเหลือ u ส่วน10
อ๋อโอเคได้ละ
และคุณจะได้3เท่ากับอะไรครับ u คูณด้วยรูท3ส่วน2คูณด้วย t คือ
U ส่วน10
u ส่วน10เห็นไหม ทันฮะคุณจะได้ u กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ครับเอาไปคูณครับ
U กำลังสองเท่ากับ30คูณรูท30รูท3ส่วน2
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 3อันนี้คืออะไรครับ20เป็น60 60ส่วนด้วยรูท3โอเคนะฮะแล้วก็ถอดรูทโอ้โหเลขแม่งยากโคตรนึกออกไหม ทันนะฮะ เดี๋ยวคิดว่าแก้เลขนิดนึง
34.60
เลขโหดมากโอเคป่ะเข้าใจวิธีทำนะสรุปผมอยากให้
ไม่เสร็จด้วย
ไม่เป็นไรจบ ข้อนี้ไม่เป็นไรแต่อยากให้คุณรู้ว่าถ้าคุณกระโดดเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นคุณต้องคิดแกน x กับคิดแกน y ต้องคิด2แกน
5.88
ใช่ครับเลขโหดมาก มาดูข้อสุดท้ายครับ เด็กคนหนึ่งสูง10 เมตรนะ10 เมตร 1.5 พูดผิด ยืนห่างจากแป้น2 เมตร มีนักบาสมาสกัดนะครับเขาโยนด้วยมุม60ปั๊บแล้วมันก็พบว่าตกลงแป้นพอดี จงหาความสูงของแป้น โอเคนะ ข้อนี้ยากนะยากมากบอกให้ดูนะครับความสูงของแป้นลูกบอลพุ่งอย่างนี้จริงไหม
ครับ
คุณก็ทำเหมือนเดิม
Sx เท่ากับ v
SX เท่ากับอะไรครับ
vx
Vx คูณ t เก่งมากนึกอะไรไม่ออกใช้สูตรนี้ไปก่อน
S ที่เราได้เป็นเท่ากับ2
Sx เป็น 2 v นี่ก็คืออะไรครับ6
v เท่ากับ 6x
cos 60โอเคป่ะ นี่เป็นอะไรครับ6 sin 60โอเคป่ะนี่คือ uy นี่คืออะไรครับ
ux
ux โอเคป่ะ เพราะ ux คือ6 cos 60คูณด้วย t เหมือนเดิมนะครับ2คือ2 60คือ60 cos 60คือ1ส่วน2 t ตอบ t ตัวเดียวเป็นเท่าไหร่ครับ t ตัวเดียวเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น
ทำไม
2ส่วน30
มันเป็น60ส่วน2อ่ะ
เอ้ย6 6 6ไม่ใช่60 6ตัวเดียว
อ๋อ
เป็น2ส่วน3โอเคนะวินาทีโอเคป่ะ
แล้วเราก็หาความสูง
แล้วเราก็ไปหาความสูงเก่งมากหาความสูงทำไงครับเราหา s จริงป่ะ สูตรว่าไงครับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 a t กำลัง2 sy โจทย์อยากรู้นะ sy คือวัดจากไหนครับวัดจากเนี่ยขึ้นไปเนี่ย sy โอเคนะฮะ นี่คือ sy ทันนะลูกบอลอยู่นี่นะลูกบอลอยู่ตำแหน่ง1ไปถึงนี่คือตำแหน่ง2เทียบเนี่ยเห็นไหมวัดความสูง
ก็จะได้
เท่ากับ
6 คอร์สเอ้ย6ไซน์
u ทันนะฮะกลายเป็น uy นะครับก็นี่เป็นอะไรครับ
นะ
เป็น6 sin 60คูณด้วย t เป็น2ส่วน3ทำมาแล้ว บวกกับ1ส่วน2 a เป็นลบ10นะครับเพราะคุณทิศขึ้นเป็นบวก g ดึงลงเป็น
ลบ
ลบโอเคนะฮะ
เวลาสองสองสาม
เป็น2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2 6เป็น6 sin 60ตอบรูท3ส่วน2คูณด้วย2ส่วน3ลบอะไรครับ ลบ5คูณด้วย4ส่วน9โอ้โหเลขโหดมาก
สองคูณสอง
ตัดโอเคป่ะตัดเหลือ2ได้2รูท3ลบกับ 20ส่วน9โอเคนะอันนี้ขอยกเครื่องคิดเลขมาเลยนะครับ เป็น2รูท 3 ลบกับเท่าไหร่นะ2รูท3ลบกับเท่าไหร่วะ20ส่วนด้วย9ช่างผิดนะฮะ2รูท3ลบกับ20ส่วน9มันยอมไหมเนี่ย
ได้ 1.0 เหลือศูนย์
1.241 นะ 1.241 นะฮะโอเคไหม ตอบ 1.241 เมตรซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ คุณบอกอ้าวทำมาทำไมต้องผิด โจทย์เขาถามอะไรครับ
H
ใช่คุณต้องบวกอีก 1.5 ครับเพราะมันตั้งแต่มือไปถึงนี้
ความสูง
ลูกบอลก็คือลูกบอลเขาถามความสูงต้องบวกกับอีก 1.5 โจทย์โหดร้ายมาก
ก็กลายเป็น2.741
สรุป h เท่ากับอะไรครับ 1.241 บวกกับ 1.5 ตอบเท่าไหร่ครับ
741 เมตร
2.741 เมตรโอเคปะ ไม่งงนะฮะ เคลียร์นะครับอันนี้ถือเรียกว่าโจทย์ค่อนข้างยากมากนะครับสองข้อนี้ โจทย์ระดับม.ปลายเลยนะครับ
โอเค
โอเคเคลียร์นะฮะ